ละครเรื่องใหม่จากทางช่อง เจ็ด ใครที่รอคอยคู่จิ้นยูพิงค์อยู่คุณสมหวังแล้วนะ วันนี้ช่อง เจ็ด เปิดตัวละครใหม่กันอีกแล้วนะคะทุกคน มีชื่อเรื่องว่า แหวนรักข้ามเวลา สาม ปีที่รอคอย คู่จิ้นยูพิงค์กลับมาแล้วนะคะนำโดยยูโรยศวรรษ พิงพลอยประภาวดี บิวณัฐพล ชิงชิงคลิษฐาแล้วก็ดีมปุณณเลิก เป็นผลงานจากค่ายมีเดียสตูดิโอนะคะทุกคน จากเรื่องย่อที่เราลองสรุปมา ก็ประมาณว่าคู่พระนางเนี่ยเขาเป็นแฟนกันถึงขั้นที่จะแต่งงานกันเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงยังไม่ค่อยมั่นใจในกันและกัน ก็ทำให้แหวนคู่ที่เป็นตัวแทนของความรักเนี่ย พาคู่รักคู่นี้ย้อนเวลากลับไป เพื่อพิสูจน์รักแท้นะคะ ถือได้ว่าเป็นพล็อตเรื่องแรกๆเลยไหมเนี่ยที่คู่พระนางย้อนเวลากลับไปด้วยกันทั้งคู่ ดูจากภาพ fitting แล้วเนี่ยเรื่องนี้ไม่ได้ย้อนกลับไปในยุคที่แบบพีเรียดห่มสไบขนาดนั้น แต่ก็ถือได้ว่าเป็นยุคที่เราไม่ค่อยเจอบ่อยในละครไทยแนวข้ามเวลานะคะ ก็คือพล็อตใหม่น่าสนใจดี นอกจากยูพิงแล้วเนี่ย ถ้าเกิดคู่รองคือบิวกับชิงชิง ก็แสดงว่าคู่นี้ก็เป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง หรือไม่อาจจะเป็นดีมกับชิงชิงหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะทุกคน เนื้อข่าวจากช่องบอกว่าเป็นการเปิดโผส่งท้ายปี แสดงว่าเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายของปีแล้วนะคะทุกคน เหลืออีกเพียงเดือนสุดท้ายของปี เป็นประจำกันอยู่แล้วนะคะ ที่ช่องของเราก็จะมาทำคลิป สรุปให้ว่าในปีต่อไปจะมีละครเรื่องอะไรบ้างที่จะได้ดูนะคะ อีกไม่นานเกินรอ มาแน่นอน คลิปนี้ก็มาอัปเดตแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืม กดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ